สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ และก็ท่านใดอยากที่จะสมัครเป็นสมาชิกคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย support ช่อง แล้วก็ได้มาพูดคุยในแชท ในแชทที่ที่สำหรับสมาชิกนะคะ เช็คพลังงานให้แล้วก็ ในช่วงไลฟ์สดนะคะที่เรามีกันเนาะใครที่ได้ดูไลฟ์สดก็จะมีการพูดคุยกับ member นะคะปรึกษาการคุยกันนะคะเช็คพลังงานให้นะคะจะได้เข้าถึงทุกคนนะ โอเคค่ะ แล้วก็พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่ค่ะปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจเรื่องราวของความรักที่มันซับซ้อนสับสนจะเอายังไงดีจะไปยังไงดีนะคะเขาเป็นยังไงนะตอนนี้พลังงานส่วนตัวมีไพ่ให้เลือกก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าสามวันนะคะโอเค topic ของเราวันนี้นะคะหนึ่งคำที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟังตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิอือหือ <laughs> The Star ค่ะ โอ้โห The Fool ค่ะ หนึ่งคำที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟังตอนนี้ค่ะ ขอหนึ่งคำที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟังตอนนี้คืออะไรคะ มาดูซิ อัศวินไม้เท้าค่ะ The World อืม อัศวินถ้วย อาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งคำ <laughs> หนึ่ง หนึ่งคำนี้ช่าง ช่างนานเหลือเกินนะคะ The Death ค่ะ Temperance ค่ะ The High Priestess มันเหมือนจะต้องเปิดไพ่เพิ่ม เพื่อขยายความนะคะ Clarify ด้านหลังไพ่ อือหือ สวยงามมากๆ สวยงามนะคะ โรแมนติก มีความอบอุ่นนะคะ บางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีเรื่องราวของ คนคนนี้ คนคุณกับเขาเป็น เขาเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ friendly ขี้เล่น น่ารัก ดูอบอุ่น ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ อาจจะทางไกลของคุณ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ The World คุณหรือเขาเป็นคนที่ลึกลับและก็น่าค้นหา มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ หรือว่าเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสด้วยกันทั้งคู่ หรือคุณกับเขาอายุต่างกันมากๆ นะคะ อายุต่างกันมาก ทางไกลต่างชาติต่างภาษา เขา และคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนแบบดูดีมีเสน่ห์นะคะ ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เขาอาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคน popular เป็นที่รักของเพื่อนๆ ชอบเดินทาง เดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ชอบ เหมือนกับว่าชอบผจญภัย มีความสุขกับตัวตนของตัวเอง เป็นคนสู้ เป็นคนหนักแน่น อาจจะชอบใส่ยีนนะคะ ใส่ยีนแต่งตัวทันสมัยเนาะ ถ้าอายุมากกว่าคุณมากๆ ก็จะเป็นคนที่อ่อนกว่าหรือว่าสมวัยนะคะ ดูสูง ดูล่ำ ดูเท่นะคะ ก็ประมาณนี้ และก็เหมือนกับเรื่องราวคุณกับเขามัน มันนิ่ง มันห่าง มันเงียบ หรือมีอะไรประเด็นกัน ดูมันจบแต่เหมือนยังไม่จบนะคะ เขารอคอยที่จะได้เข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณนะคะ เขายังแฮปปี้กับชีวิตโสดของเขาอยู่เนาะ เพราะว่าเป็น The Fool นะคะ และเขาก็ได้ข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้ตอนนี้ ข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง อัศวินถ้วย เขาเป็นดูเป็นคนที่ดูออกเจ้าชู้ ดูคาสโนวา ดูมีเสน่ห์ มีเสน่ห์นะคะ เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะได้เริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆ ได้เป็นอิสระเดินทางมาพบเจอกับคุณ ได้เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ สถานะความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะเดินตามหัวใจความรู้สึกที่เขามีให้คุณ เก็บกดในเรื่องของความรู้สึกว่าชอบมาก คิดถึงมาก อยากพบเจอ อยากที่จะได้มาปรับความเข้าใจ พูดคุยระหว่างคุณกับเขา เขามีพลังงานของการส่องและการมองคุณอยู่ การรอคอยคุณอยู่ไกลๆ การได้มีโอกาสที่จะได้เข้ามา ให้ดอกไม้เข้ามาจีบคุณเดินหน้าจีบตามหัวใจเขา เข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคลุมเครือ มัน มันมีความสุขหรือว่ามีความกระจ่างและเข้าใจระหว่างคนทั้งสองคน เหมือนกับว่าพร้อมที่จะเดินหน้าเป็นคู่รัก พร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ Two of Cups ขึ้นเป็นพลังงานของ Twin Flame ก็ได้ หรือว่าคู่ที่มี Soul Connection เข้าหากันนะคะ อัศวินเหรียญพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า ยังคงเฝ้ามองคุณแม้ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามายั่วยวน หรือว่ารอบตัวที่จะมีปีศาจหรือว่ามีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่ายังโฟกัสนะคะอัศวินถ้วยโฟกัสแล้วก็ยังเดินหน้าในความสัมพันธ์คือยังคงจดจ่อในความรู้สึกที่เขาอยากที่จะได้กลับมา ปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณยูเนียนกลับมาปรับความเข้าใจสานความสัมพันธ์นัดเจอกันพูดคุยดินเนอร์และทานข้าวนะคะรู้สึกว่าอยากสร้างความโรแมนติกและอยากมีคุณด้วยคืออยากที่จะทำตามหัวใจความรู้สึกของตัวเองนะคะแม้ว่าสิ่งต่างที่มันจะเป็นอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันอยากคุยและอยากเคลียร์กับคุณให้ได้ด้วยนะคะอยากที่จะเป็นคู่รักกับคุณอยู่แล้วอยากที่จะเป็นคู่รักกับคุณให้ เปิดเผยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมาทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสุขความอบอุ่นระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าจะมีประเด็นอะไรไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรไม่ว่าไม่ว่าจะมีการห่างไกลยังไงตอนนี้ความรู้สึกของ ความคิดถึงการรอคอยมันท่วมท้น มากๆได้แต่ข่มอารมณ์ของตัวเองนะคะด้วยเหตุและผลหรือว่าอุปสรรคหรือว่าอะไรต่างๆที่มันจะต้องข่มไว้ก่อนนะคะตอนนี้เขาก็มีความสุขในชีวิตของเขาดีเขารู้สึกว่าเขายังไม่ยอมแพ้ยัง ยังอยากที่จะเริ่มต้นฟื้นฟูความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาการเดินหน้าการกลับมาที่จะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ยังคงไปนู่นไปนี่โลดแล่นอะไรของเขาถึงมีอุปสรรคเขาก็ไม่ยอมแพ้ยังคงอดทนคิดกับคุณคิดว่าคุณกับเขาจะมีอะไรกัน step ต่อไปได้ยังไงจะขยับ step ต่อไปได้อย่างไรจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ได้อย่างไรอยากที่จะเดินหาเดินทางมาหานะคะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะมันจะกลับมาเขาจะกลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นอะไรที่มีความสุขฟ้าสวยสดใสอีกเหมือนเดิมไหมนะคะ The Death การ transform กลับมาที่จะได้พูดคุยกับคุณนั่นเองเพราะเขารู้สึกว่า คุณก็นิ่งมากเหมือนกันคุณก็มีพื้นที่ของตัวเองของคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขารอคอยโอกาสอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็น Two of Cups เป็นคู่รักหรืออยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นคู่รักเป็นความรักกันเหมือนเดิมค่ะคนกองเอ่อกับ คลิปนี้คลิปนี้ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งคำที่เขาอยาก ที่เขาอยากพูดให้คุณฟังตอนนี้ เขา แหมจะใช้คำพูดว่าอะไรดีนะคะ เขาอยากมีความสุขกับคุณนะคะ Two of Cups เขาอยากเป็นคู่รักของคุณ คือขึ้น Two of Cups มันก็เป็นพลังงานของคู่รักแล้วอะค่ะ เขาอยากมีคุณเป็นคนรักของเขา เขาอยากเป็นที่รักของคุณนะคะ ดูสิ Two of Cups อยากที่จะกอด โอบเอว คิส อะไรต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งคำนี้ก็คือ เขาอยากเป็นคู่รักของคุณ เขาอยากเป็นคนรักของคุณ เขาอยากเป็นคนที่คุณหวงแหน หึงหวงนะคะ ไม่อยากที่จะปล่อยให้คุณไปไหน ไม่อยากที่จะปล่อยให้คุณเป็นของใครเลยทีเดียว แหม โรแมนติกมากๆ นี่คือหนึ่งคำที่เขาอยากที่จะพูดให้คุณฟังตอนนี้นะคะ และคิดถึงคุณจังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำดีกว่า นี่คือพลังงานจากไพ่นะคะ ที่เขาสื่อถึงคุณไพ่ทารอตนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำของเขาจริงๆ You came closer than anyone นะคะ เขาให้คุณมาใกล้เขามากกว่าคนอื่น แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะหวงความโสดนะคะ คือเป็นคนที่แบบถ้ายังไม่พร้อมมีใครก็สามารถที่จะแบบ เอ่อ อยู่คนเดียวได้มีความสุขได้อะไรประมาณนี้นะคะ เขากำลังค้นหาค้นวิถีทางกับความจริงของตัวเองอยู่ เขาเสียใจที่เขาโกหกคุณนะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำให้คุณผิดหวังหรือว่าโกหกอะไรคุณ เขาหวังว่าจะได้กลับมา ดูแลคุณหรือว่าปฏิบัติคุณให้ดีกว่าเดิมนะคะ I bully myself in work to forget you คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักมาก บ้างานมาก หรือว่ามีอะไรต้องทำมาเยอะแยะมากมายนะคะ เขาพยายามที่จะไม่ฟุ้งซ่านเรื่องของคุณมากๆ เพราะเขาอยากเป็นคนรักของคุณ เขารักและเขาคิดถึงคุณนะคะ ตอนนี้นะ คือ Two of Cups อยากเป็นคู่รักกับคุณ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความเข้าใจ ปรับความเข้าใจพูดคุยกัน เพราะเขารู้สึกว่าเขาข่มอารมณ์ของตัวเองไว้อยู่ ด้วยความรักและความคิดถึง อยากจะมีคุณเป็นคู่รัก อยากจะมีคนเป็นคนรัก อยากทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณมากๆ กับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลย นี่คือหนึ่งคำที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟังตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ